สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยเลยนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแบบในคลิปเท่านั้นนะครับ ทุกท่านวันนี้นะครับ ทุกท่านต้องดูคลิปไปช้าๆนะครับ กรุณานะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ถ้าทุกท่านใจร้อนนะครับ คุณจะไม่ได้เงินกลับบ้านไป ถ้าคุณใจเย็นๆนะครับ คุณดูคลิปผมให้จบแค่นั้นก็พอ คุณก็ได้รับเงินกลับบ้านไปแน่นอน และคุณขายเหรียญของท่านได้จริงนะครับ ขายเหรียญของท่านได้จริงนะครับ ผมรับซื้อด่วนเลยนะครับ ที่ ช่องของผมนะครับ และ ผมประกาศรับซื้อจริงๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน นะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ ผมขอร้องนะครับ บางคนนะครับ ดูคลิปแป๊บเดียวแล้วก็มาโจมตีทางร้านนะครับ รับซื้อไม่จริงหรอก มันหลอกลวงอย่างนั้นนี้ ผมถ้าผมหลอกลวงคนเป็นแสนที่นะครับ ติดตามผมอยู่ตอนนี้นะครับ หลักแสนแล้วนะครับ ผมจะมาหลอกลวงเพื่ออะไรครับ ผมอยากต้องการให้ทุกท่าน มีนะครับ มีเหรียญไว้อยาก อ่าแบบนี้มันคือศึกษาด้วยนะครับ อ่าจะขายได้ไหมอ่าทำยังไง อยากขายขายได้ที่ไหน แบบนี้ผมบอกเลยนะครับ ร้าน ร้านของผมรับซื้อจริงนะครับ จ่ายจริงนะครับ ขอให้ทุกท่านดูคลิปเหมือนผมนะครับ และส่งรูปมานะครับ มีทีมงานตอบไลน์ทุกวันนะครับ ทุกวันนะครับ ตอบไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกท่าน แต่ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไลน์ช้าอาจจะแบบตอบไม่ทันนะครับ เพราะว่าทีมงาน <laughs> ครับ ผมบอกเลยนะครับ เยอะมากนะครับ วันหนึ่งครับไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ข้อความนะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ดูไปช้าๆนะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อมีให้อยู่นะครับ ทุกท่านนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า ทีมงานขึ้นให้แล้วนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับทุกท่าน ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้น นะครับ และย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกท่าน อ่า ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ คุณต้องถ่ายหน้าหน้าด้านหลังนะครับ ขอให้ชัดเจนนะครับนะครับ และทางร้านจะตอบกลับไปนะครับ ถ้าทางร้านรับซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ โอ้โหข้อความมาเรื่อยๆเลยครับบางคนนะครับส่ง มีมีคนเดียวนะครับส่งมาประมาณ สามสิบสี่สิบ ข้อความนะครับคนหนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องรันดูนะครับนะครับต้องขออภัยถ้าช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆแต่ทางร้านตอบทุกคนรับซื้อจริงๆนะครับที่ช่องผมนะครับขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปไปช้าๆตอบแน่นอนนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้ามาที่ช่องของผมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ผมนะครับ จะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับทุกคนที่ว่า มองผ่านหรือ อ่าพลาด ที่สิ่งที่คุณยังไม่เคยว่าเออเหรียญนี้มีเหรียญสิบบาทอยู่ในมือเราอะนะครับทุกคนไม่เคยอ่า อ่าคือมองข้ามไปว่าเออมีสิบบาทคุณก็ไปใช้ได้คุณก็ไปใช้จ่ายก็ได้แค่สิบบาท แต่คุณไม่เคยมองให้ชัดเจนนะครับคุณมองข้ามไปนะครับถ้าคุณมองสังเกตสักนิดนึงนะครับเอาเหรียญทุกท่านขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมให้หยิบให้ดูเอาเหรียญทุกท่านขึ้นมาดูดูไปช้าๆนะครับว่าดูว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนดูดูดูด่วนเลยนะครับทุกท่านหยิบเหรียญนี่แบบนี้นะครับหยิบเหรียญขึ้นมาดูปุ๊บนะครับบางคนไม่รู้อะไรหรอกก็ใช้ใช้ใช้นะครับผมเสียดายนะครับเสียดายเสียดายถ้าคุณไม่สังเกตคุณจะถ้าคุณลองสังเกตนิดนึงนะ คุณได้เงินนะครับกลับบ้านไปแน่นอนลองดองลองดูเพราะว่ามีการนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับเหรียญสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับและ แบบไหนที่ขายได้จริงและรับซื้อจริงในตอนนี้ทุกท่านดูด่วนนะครับทุกท่านลองเช็คอ่ากระปุกออมสินทุกท่านแคะออกมาเลยนะครับคุณหยอดไปทุกวันทุกวันลองหยิบขึ้นเหรียญหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยนะครับหยิบเหรียญทุกท่านพร้อมๆกันมาผมจะบอกเลยนะครับเหรียญนี้คือเหรียญปกติผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับดูไปช้าๆแล้วฟังอธิบายผมฟังผมด้วยนะครับทุกท่านฟังผมก่อนนะครับฟังช้าๆฟังคำที่ผมพูดให้ทุกท่านเข้าใจทุกท่านบางครั้งมองข้ามไปเหรียญนี้คงจะมีแค่สิบบาทก็เอาไปใช้ คือก็คุณไปใช้ก็โอเคครับมีราคาหน้าเหรียญนะครับสิบบาทครับหน้าเหรียญคือสิบบาทจริงครับหน้าเหรียญคือสิบบาทจริง แต่ถ้าทุกท่านลองมองลึกๆหรือสังเกตนะครับสังเกตเหรียญของท่านนะครับคุณจะได้มากกว่านะครับราคาสิบบาทนะครับกี่หลายเท่าตัวพูดง่ายประมาณพันเท่าตัวนะครับพันเกือบ สองพัน เท่าตัวหรือเปล่าครับลองเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่าคุณลองสังเกตเหรียญของท่านก่อนนะครับนะครับเพราะว่าผมต้องการด่วนและรับซื้อด่วนและหา ทุกท่านลองหามาขายให้ผมนะครับ ลองสังเกตเหรียญก่อนนะครับ อ่านี่ครับเหรียญด้านหน้านะครับ จะบอกเดี๋ยวอธิบายด่วนเลยนะครับด่วนเลยตอนนี้ด้านหน้านะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ห้าที่เก้านะครับ ขอไป <laughs> เสียงติดคอหน่อยขอไปนะครับนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นนะครับเป็นแบบเนี้ยอ่าคือรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่รุ่นเก่า ถ้ารุ่นเก่าจะเป็นพระพระเศียรเล็กนะครับ อันนี้คือพระเศียรใหญ่ แต่ทุกท่านลองสังเกตเหรียญทุกท่านนะครับนะครับ ว่าพศไหนที่ทางร้าน อธิบายด่วนเลยตอนนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ผมจะอธิบายด่วนเลยนะครับ ด่วนสภาพแบบนี้ประเมินราคาก่อนนะครับ ประเทศไทยนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้คือเหรียญปกติผมเอามาให้ดูนะครับ คือเหรียญปกติ การผลิตยังไม่รู้นะครับว่าการผลิตเท่าไหร่ แต่ ผมบอกไว้เลย เหตุพบเจอได้ง่าย พบเจอได้ง่ายมากนะครับ พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ พบเจอได้มากมากมากเลย ตอนนี้ก็ยังพบเจอนะครับ คุณไปจ่ายตลาดคุณก็เห็น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ แบบนี้คือเหรียญปกติ นะครับ คุณลองสังเกตนะ สังเกตไปช้าๆ สังเกตไปพร้อมๆกัน ว่าจุดไหน นะครับ ที่ราคาแพงเปลี่ยนเป็นพลิกผันนะครับ ราคาสิบบาทกลายเป็น ราคาสูงสุดเลยนะครับ ถึง สามพัน บาท ผมจะบอกให้เหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ และด่วนเลยนะครับ ทุกท่าน ลองสังเกตนะครับ เหรียญของท่านนะครับ เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เข้าไปนะครับ ซูมไปเรื่อยๆนะครับ ซูมเข้าไปนะ ต้องขออภัยนะครับ อ่า แตะกล้องหน่อยนะครับ อ่า แตะกล้อง นะครับ ต้องขออภัย นี่เห็นไหมครับ คือประเทศไทยเห็นไหมครับ ทุกท่าน เห็นคำไหมครับ คำว่าประเทศไทย เห็นไหมครับ ทุกท่าน เห็นไหม คำว่าประเทศไทย คือเห็นไหมครับ เป็นแบบไหนครับ พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด เนี่ย คุณใช้ไป คุณก็ไปใช้จ่ายตลาดได้แค่สิบบาท แต่ถ้าคุณลองสังเกตเหรียญของท่านนะครับ หยิบเหรียญทุกท่านมาดู เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ เป็นแบบนี้จะมีราคาสูงนะครับ นะครับ ถึง สามพัน บาท ถ้าใครเป็น แบบคือการปั๊มผิดพลาดนะครับ ทุกท่าน การปั๊มนะครับ ปั๊ม กระแทกลงไปนะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับ ทุกท่าน ดูด้านหน้าจะเป็นเนื้อเงินมานะครับ อยากให้ดูด้านหน้านะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทุกท่าน เห็นไหม นี่ภูมิพลอดุลยเดชเนื้อเงินจะเข้ามาเลยนะครับ จะวิ่งเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะพระองค์ท่านเห็นไหมอันนี้คือเหรียญปกติจะเป็นแบบนี้จะไม่เนี่ยคือเห็นไหม เนี่ยทุกท่านคือเหรียญปกติจะไม่มีเนื้อเงินวิ่งเข้ามาเห็นไหม คือเหรียญปกติแต่นี่นะครับเห็นไหม คือเหรียญ ผิดปกติคือเหรียญการปั๊มผิดพลาดนะครับ ทางร้านรับซื้อนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ราคาสูงสุดถึง สามพัน บาท ถ้าเป็นเยอะนะครับถ้าเคลื่อนมาประมาณนี้เลยครึ่งหนึ่งเลยครับ ครึ่งของเหรียญ สภาพสวยๆส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ถ้าเนื้อเงินวิ่งขึ้นมาเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ยังน้อยนะครับ อันนี้ยังน้อยนะครับ ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับนะครับ แต่ก็รับซื้อขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาทถึง สามพัน บาทนะครับ ย้ำเลยนะครับ ตอนนี้นะครับต้องหาทุกท่านลงหยิบเหรียญทุกท่านมา อย่ามองข้ามนะครับ อย่ามองข้ามเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านการใช้พูดง่ายๆใช้มาปัจจุบันนี้นะครับ แต่วงผมได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับ ยังไม่มี การผลิตนะครับ ยังไม่ยังไม่รู้เลยว่าผลิตมาเท่าไหร่นะครับ ไม่มีไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอก แต่ยังพบเจออยู่นะครับ ยังพบเจออยู่ ยังหมุนเวียนอยู่ปัจจุบันนี้ แต่ถ้าใครพบเจอนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมคำว่าประเทศไทยนะครับ คือการปั๊มนะครับ เขากระแทกนะครับ แม่พิมพ์กระแทกลงไปนะครับ คือปั๊มเคลื่อนนะครับ คือปั๊มเคลื่อนเห็นไหมครับ ย้ำนะครับ เป็นปั๊มเคลื่อนนะครับ ขวามือผมปั๊มเคลื่อน คือซ้ายมือคือปกติไม่รับซื้อ ถ้าเป็นขวามือเห็นไหมครับทุกท่าน ถ้าเป็นขวามือรับซื้อสูงสุดถึง สามพัน บาท ขั้นต่ำห้าร้อยถึง สามพัน บาท ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ห้าร้อยถึง สามพัน บาทนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเงินจะวิ่งเห็นไหมครับ ขวามือนะครับ ทุกท่านดูขวามือสังเกตด่วนเลยครับ ขวามือกับซ้ายมือ แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตเหรียญก่อนเลยครับสงสัง ขออภัยนะครับ สังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับ ทุกท่านไม่เคยสังเกตเหรียญกันเลย ใช้ใช้ใช้เอาใช้เอา ผมบอกแล้วทุกท่านมองข้ามนะครับนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ถ้าเป็นการปั๊มผิดพลาดนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ ทุกท่านนะครับ เหรียญการปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ผมรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงราคาสูงนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ สวัสดีครับ